ผู้รู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจ ส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนแสวงหาโดยไม่หยุดยั้ง ความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาล และความรู้จักพอก็มีได้แม้ในผู้ยากจนต่ำต้อย ทั้งนี้ก็เพราะความพอเนี่ยเป็นเรื่องของใจที่ไม่เกี่ยวกับฐานะภายนอก คนรวยที่ไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนจนที่รู้จักพอก็จะเป็นคนมั่งมีอยู่ตลอดเวลา การยกฐานะจากยากจนให้มั่งมีนั้นทำได้ไม่ง่าย บางคนตลอดชาติเนี่ยทำไม่สำเร็จ แต่การยกระดับใจให้มั่งมีนั้นทำได้ทุกคน ถ้าหากว่ามีความมุ่งมั่นจะทำจริงๆ คนรู้จักพอไม่ใช่คนเกียจคร้าน และคนเกียจคร้านก็ไม่ใช่คนรู้จักพอ ควรจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ถูกต้องแล้วก็อบรมตนเองไม่ให้เป็นคนเกียจคร้าน แต่ให้เป็นคนรู้จักพอ คำว่าพอนี่เป็นสิ่งหายากในหมู่คนโลภ การนิ่งนี่เป็นสิ่งหายากในหมู่คนโกรธ และการหยุดเป็นสิ่งหายากในหมู่คนหลง ธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้